ทีนี้จากเรื่องของยาเสพติดมาแลแค่บอลกันมั่งบอลพนันพี่บาวินนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่านย้ำชัดเลยนะคะว่าไม่ให้มีบอลการพนันในจังหวัดพังงาอย่างเด็ดขาดค่ะพร้อมกับสืบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะโดยเรื่องนี้เนี่ยค่ะมันสืบเนื่องมาพันนี้คุณผู้ชมก็คือจากกรณีที่มีการตรวจพบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอทับปุดจนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็คลาดแล้วว่าเนี่ยพอเจอบอลการพนันเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นตอนเหตุของปัญหาทางสังคมอื่นๆแล้วก็ปัญหาอาชญากรรมอื่นๆตามมานะล่าสุดค่ะนายสุพจน์รอดเรื่องณน้องคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนายกลวัฒน์สับส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพลตำรวจตรีส้มคเนโพซี่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาและก็นายบัญชาธนูอินปลัดจังหวัดพังงาก็ได้รวมกันแถลงข่าวแล้วก็เน้นย้ำชัดเจนค่ะว่าจังหวัดพังงาไม่มีบ่อนการพนันผิดกฎหมายค่ะ
อืมครับ ท่านผู้ว่าพังงาก็บอกนะครับว่าทางจังหวัดนี่ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะเพราะว่าเป็นนโยบายของทางกระทรวงมหาดไทยและก็เป็นนโยบายของจังหวัดพังงากันที่ให้ความสำคัญในการปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายต่างๆผ่านการปฏิบัติร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาโดยตลอดก็ได้กำชับไปยังทุกอำเภอทุกท้องที่รวมถึงให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทุกแห่งนะกวดขั้นเข้มงวดปราบปรามเรื่องนี้โดยจะมีการติดตามการปฏิบัติงานอยู่เสมอส่วนแต่ว่ามีการแอบอ้างว่ามีการเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงเรื่องนี้ผู้ว่าบอกว่าเวลาจับกุมบอลการพนันเตะในได้ก็จะแอบอ้างปนีตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับทางเจ้าพนักงานจับกุมสามารถที่จะสอบสวนขยายผลและก็มีหลักฐานที่เชื่อว่ามีมูลประการใดก็ให้แจ้งมาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาโดยด่วนเลยนะครับ
อืม ค่ะ ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงานะคะท่านก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นการลักลอบเล่นในพื้นที่นะคะแต่ว่ายังไม่ชัดเจนว่าเจ้ามือที่มาแอบเปิดบอลนั่นน่ะมาจากที่ไหนนะคะจากการจับกุมตรวจพบแค่อุปกรณ์การเล่นแต่ว่าไม่พบผู้เล่นนะจึงไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเจ้ามือมาจากที่ไหนลักษณะเป็นบอลวิ่งหรือไม่แต่ว่าจะมีการเข้มงวดในการห้าข้าวออกตรวจและก็ปราบปรามการพนันทุกรูปแบบและก็ยืนยันนะคะว่าจะไม่ให้มีการเปิดบอลในพื้นที่อย่างเด็ดขาดค่ะโดยจากสถิติที่ผ่านมาในรอบปีเนี่ยมีการจับกุมสิบแปดครั้งส่วนกรณีที่ว่าถูกจับมักว่ายี่สิบคนเนี่ยมีการจับกุมเพียงสี่ครั้งเท่านั้นเองอืม
อืม อืมครับผมคำยืนยันจากท่านผู้ว่านะครับทางเรื่องของ
อืม
การมีบอลการพนันและก็แน่นอนการปราบปรามให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
นั่นแหละค่ะ